สวัสดีทุกคนครับผมสุพรรณออโต้คาร์ชุมแพขอนแก่นครับผม ใคร มีความคิดกำลังจะซื้อมอเตอร์ไซค์ผ่อนมอเตอร์ไซค์นะครับผมแนะนำเบรกไว้ก่อนมาดูคันนี้ครับ คันนี้ค่างวดเท่ามอเตอร์ไซค์แต่ได้รถเก๋งขนาดกลางเกียร์ออโต้โตโยต้ารถตลาด วีออส ครับผม คันนี้รถปี สิบสี่ ไมล์แสนหกครับผม หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ งวด สามพันเก้าร้อย บาท หก ปี เจ็ดสิบสอง งวดแค่นั้นครับมาดู ไอสู้ไม่ได้หรอกครับผม สวยๆเลย สวยเลยออโต้เบาะหนังครับผม ออโต้เบาะหนังงวด สามพันเก้าร้อย วีออส ไม่ใช่อีโคคาร์นะ รถขนาดกลางนะครับผม รถขนาดกลางนะ เดือนประมาณหมื่น ส่งไหวแน่นอน ผมแนะนำ เอาไว้ขับไปทำงานขับไปเที่ยววันหยุด รับรองว่ามีกำลังใจแน่นอน ซื้อให้มันเป็นขวัญกำลังใจของตัวเองตัวเองจะได้มีแรงทำงาน มีรถขับไปทำงาน ไม่ต้องตากแดดไม่ต้องตากฝนครับผม วีออน นะครับผม ปี สิบสี่ ไมล์แสนหกเกียร์ออโต้นะครับผม สามพันเก้าร้อย หก ปีครับผม สวัสดีครับ